อืม ยืน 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 อึ๊บ ยืน อึ๊บ ยืน เออ ยืน สองขาดีๆ อึ๊บ นั่นแหละ <laughs> เอายืนดีๆ ยืนดีๆ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม อ่า เก่ง ให้ยืนมั่นๆก่อนแล้วค่อยก้าวสิลูก อืม อืม เอามา มีอ่ะ มานมมา นมเปล่า อ่ะมา เร็ว มา โอ้โอ้โอ้ เอา จ้าจ้าหลวงพ่อยัง จ้าหลวงพ่อยัง จ้า ทุจ้าก่อน ทุจ้า ทุจ้าหลวงพ่อทำไงคะ ทุจ้าสองมือสิลูก ทุจ้าสองมือนะ ทุจ้าสองมือ เออ ทุจ้าสองมือ แล้วอีกมือหนึ่งทำอะไรอะลูกอะ อ่า จ้า จ้าสองมือ จ้าสองมือ ทุจ้าหลวงพ่อ ทุจ้าหลวงพ่อ อะ ฮะ ทุจ้า คนเก่ง เก่งกา จ้า เออ เออ โยกด้วย อือ โอ้ โอ้ พงกด้วย เออ กราบ กราบ ลูกกราบ อืม ค่ะ เก่ง เก่ง เก่ง